เอานี่หน่อย ติงติงด้าน
แล้วพี่เพราะว่าอยู่แล้วพี่ไปไหนกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้นะครับก็อยู่กับไต๋เสริฐนะครับ ไต๋เสริฐ
ไอเสิร์ตที่ว่า
ไต๋เสริฐก็พามากู้ลอบนะครับเป็นลอบดักปลานะฮะ ไต๋เสริฐวางไว้กี่ลูกครับ
10ครับ
10 ลูกนะครับวันนี้คลิปนี้เราจะมาดูกันครับว่าลอบปลา10 ลูกนะครับจะมีตัวอะไรเข้าบ้างนะฮะ
จะมีตัวอะไรนะครับเพราะว่าผมเป็นไต่ที่ว่าทฤษฎีที่ผ่านนะครับ
<laughs> เดี๋ยวฝากติดตามรับชมกันครับ
เชือกอาจจะเล็กไปหน่อยครับไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลยนะครับ
นะครับลูกแรก โอ้ปูนะครับเพื่อน
โอ้
ปูขาวนะครับ
ขาวหรือเขียวครับเอาอีกทีครับ
ขาวขาว
เขียวครับ
เขียวอ่ะ ปลาหนึ่งตัวนะครับ
ปลาตัวน้อย
ลูกแรกก็เทปูไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลูกที่สองกันนะฮะ
พร้อม ไม่ดิ้นเลยอ่ะ ขาวครับ
ได้เรื่องเปล่า
ไม่ได้เรื่องครับ ปลาไม่มีอีก ยังไงดีวะ
สองตัว
ไม่ได้เรื่องอีกอะยังไง ไปให้เชน เดี๋ยวนี่เหม็นหึ่งหมด ไม่เก่งครับบอกแล้วอาจารย์เวียงที่อาจารย์วางเข้าก็บอกเอาหลอกไม่มีก็ได้ มันเป็นอย่างนี้เองปลา
เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะ บรรยากาศตอนเช้า 6:30นะครับ บามาถึงนี่เลย
มาถึงจริงๆอ่ะ น้ำสอนรามด้วย เนี่ยหลักแถวถ้าตีไปทางวัดลงนู่นจะเป็นหลักแถวนู่นน่ะ ลงมาดูจะขูดมาแล้วตอดด้วย
มาดูลูกที่3กันนะครับ
โชว์มาเลยครับจานครับจานไม่โชว์เลยอ่ะตู่ลำนู้นครับบ้านเดียวกันครับตอดรัติการครับ โอ้ยขาว
ติดอะไรติดต่อ
ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย
น้ำขึ้นเชี่ยวมากนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้
เชือกมันเล็กเลยนะ
ใช่ โอ้เชือกอย่างนี้ดึงบางทีมีขาดเลยนะ
ไม่มีเสียงป้าดิ้นเลยอ่ะ เอาอีกครับเก๋า
มีปลาเก๋านะเพื่อนครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครึ่งโล
ไม่ครับ
ได้ไหม
2 เฮก 7 นิ้ว หลายว่าอาจารย์มา7 นิ้วได้ไหม ไม่มีดุกเลย เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันไม่มีก็ไม่มีนะปลาเนี่ย มีแต่ปลาเฉกันเลย ปลานี่จะไม่มีก็ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวไปลุ้นลูกตรงนู้นนะครับอยู่ตรงมุมนู้นฮะ
หน้าขาแตกอ่ะถึงไหม
หน่อย
เหลือนิดนึงถึงไหม
เกือบถึง
จานเอาหอยลงฟูไหม เอาต้มไหม หอยฟู
เอาไป
เอาไหม
มีอ่ะ
เอาแต่ลงน้ำ เอาตรงลงน้ำ
เฮ้ยไม่ต้องลงนะ
เอาผมลงนะ
อ๋อ
จะดำเอาจะเอาหอยไม่ใช่เหรอ เอาไหมอ่ะ ต้มอ่ะ
เอาไปด้วยปะ
เว้ยดักไปเอาไว้มั้งนะ
ไหนเราบอกว่าบนพื้นมันมีหอยแมงภู่นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวตรงไปเอามาให้ดูนะครับ
เชื่อหรือเปล่าครับ
ตัว
เล็กหรือใหญ่
เบอร์กลาง
มีตายมีเป็น เอา
นี่ครับเพื่อนหอยแมงภู่ครับ
แค่นี้มันจะพอเหรอนะ
อยู่บนพื้นฮะ เป็นหอยแมงภู่ที่ยังไม่ขึ้นเกาะเสานะครับ
หาไม่ได้ก็เล่นหอยครับ <laughs> สายปะวะ มองเห็นละ พอได้ไหมตัว
ได้
ไม่เล็กกันไหม หอยมันลงอยู่หน้าดินหมดแล้ว แล้วเราจะกูหลอกมันยังครับ เดี๋ยวจะเอาหอยต่อน้อง มันทุนมาอยู่นู่นล่ะ
พันเสา
ฮะ มันจะผ่านเช้าต่อมาอยู่แถวๆนี้
เดี๋ยวดูรอบกันบ้างนะครับ ถึงว่า
โอ้ เสียงมันเล็กว่ะ จาน จานเจ้าเหรอ เดี๋ยวไปอ่ะ จะดึงขึ้นมาเลยเว้ยเดี๋ยว ไม่ดิ้นเลยอ่ะ ขาว
มีไหมไม่มี
ไม่มีอะไรเลยครับ
ลูกนี้ไม่มีนะครับเพื่อนครับ
ไม่สนใจอะไรแล้วครับ วางอย่างนี้ก็ไม่มีข้าวจะกินแล้วครับ ว้า พร้อมหรือยัง เอาเส้นนู้นนี่เส้นนี้ ปรับเลยเหนียวขึ้นไปด้วย
ยกไม่ขึ้นหรอก
จับไว้วะ ไม่ดิ้นเลยวะ โอ้ยลมมันกระเด็นลงมาไกลแล้วปะเนี่ย
มีลูกนี้
อุ้มเมีย
ปูนะครับ
อุ้มเมียครับ
ปูตัวใหญ่ครับ
อุ้มเมียแล้วครับ เฮ้ยมันหลอกขาบเนี่ยอาจารย์ เนี่ย
ปูเมียเราครับ
นะ
ปูตัวใหญ่นะครับ2ตัวนะฮะ แล้วก็มีปลาเก๋าด้วยนะครับ
โอเคครับยังพอทนครับ
เพิ่งหลอกมั้งเนี่ย
เพิ่งหลอก
ตัวเมียเป็นปูนิ่ม
อ้าวผิดท่า ดูมันหลอกมานะ เขียวเสวย
ตัวนี้อะไร7ขีด8ขีด
ไม่ได้ครับ ประมาณ6ขีด ผมทายคิดว่านะครับ ขีดละ6ขีด
ปูนิ่มนะเพื่อน
นี่คือจากที่มัน หัวมันครับมันจะรักเมียมันมากเลยจานไม่ผากไป มันจะดูแลเมียมันอะไรก็ว่าไป จากที่เราได้เรียนมา จานถ่ายยังไงที่ปลาปูตัวจะ ดูที่6ครับใกล้จะจบฤดูการกู้แล้ว ปล่อยไปเลยตรงนี้เขามาได้ต่ำ เราไปเตาคู่ที่สองอ่ะ แม่สามต้นเลี้ยงแน่ โอเคไหม ถึงไหม ถึงไหม เฮ้ยถึงไม่ถึง เจ๊งนะครับ มองจากรูปทรงแล้วน่าจะ เฮ้ยหมัดเปล่า หมัดเปล่าเดี๋ยวต้องดู เฮ้ยไม่ได้มัดครับถ่ายเลยหรือเปล่าจะถ่ายเลยเปล่าหรือเบื่อแล้ว
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ใช่ไหมเอาเลยนะ ไม่มีดิ้นเลย ขาวไปแล้วครับเก๋าลูก
มีป่ะ
ไม่มีมีเก๋าตัวนี้นะ
ลูกนี้มีปลาเก๋าตัวเล็กนะครับ1ตัวฮะ
ไปฝากเพื่อนครับ ว่าไป ไม่ได้ส่งไม่ได้รูป ขี้เกียจเริ่มจากขี้เกียจ สี่ลูก ไม่เข้าท่าเลยนะ จะโดนแล้ว รูโตเลย โหแล้วดีแล้ว เอา
มีป่ะ
มี ดูครับ ไม่สองก็สาม
ลูกนี้ครับมีนะครับ
สี
ลูกนี้เป็นปลาดุกนะครับตัวใหญ่ๆ4ตัวนะครับ
เนี่ยมันนึกจะเข่ามันเข้าเนี่ย
ปลาไซส์ใหญ่ๆนะฮะมีปูด้วยนะครับ ปู 1ตัวฮะ
เห็นไหม มันรอกันเนี่ยจานเข้าเร็ว มันรอกันนะ ปูอย่างนี้ยังพอหน้ามาวางหรือเปล่าครับ
เป็นปลาดุกฮะ
สมมุติว่าทางนี้10 ลูก10
เลย
<laughs> น่ารักไหมครับ อย่างนี้จานไปได้ปู
เดี๋ยวดูลูกต่อไปเลยครับ
เราตัวใหญ่เก๋าใหญ่ เราของก็ผิดหรอก เก๋าใหญ่แล้วกูบอกโอ้ ตัวใหญ่ กูวางผิดเหล้าแล้วไปวางผิดกูบอกของแท้ ออกอะ
มีหรือเปล่านะครับลูกนี้นะครับ
มีครับมีครับ รู้สึกได้ครับ ว่ารอบมันเกี่ยวไม้ครับ มี
มีเป็นลูกนี้เป็นอังเกยนะครับ อังเกย1ตัวแล้วก็อีโปงนะครับ1ตัว
คนละเรื่องเลย นึกว่าดุก็น่ะเห็นมันดิ้นผุดผัด ก็สรุปว่าก็ไม่ผ่าน อัดอยู่ฟัมมันฟัมไม่ฟัมคือไม่ฟัม
นะทางไหนต่อ
โน่นเหลือเหล้าเราลูกละจะหมดละ
แขวนหรือขาด
หมายแฝนไว้ ให้นักตกปลามากู้ไหม ปั๊บเลยนะ ไม่ต้องรอมาก ไม่มี เหงา เก๋า
ดีป่ะ
เก๋าช่วง
ปลาเก๋า
เก๋าเล็ก
ปลาเก๋านะครับ
เก๋า อุ้ยจานหอยแล้วนะ หมดเลยดุกทะลุเป้า4ตัว ลูกเดียวผีหลอกนี่กู <laughs> ไม่น่ามีเยอะจนเจ้าหอยเนี่ยถ้ามัน
มือเปิดอีก
เปิดครับ
<laughs> ปลาเก๋าครับ
6 นิ้ว 7 นิ้วเอาไปปล่อยบ่อเพื่อน ดู คาดว่าลุงนุ่นน่าจะโดนเป็นปูดำ ความเป็นไปได้
เดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายกันครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ
ไปไม่รอดครับ น้ำใส
ลูกสุดท้ายนะครับ
สรุปว่าตกรอบ จานกูรู้ลุงอะ ระเบิดได้เกี่ยง ถ้ามีก็จะมีเป็นผู้ดำถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรเลย ฟาวครับไม่มีการดิ้นไม่มีการอะไรเลยครับ เก๋าอีกแล้วครับ <laughs> ตัวน้อยอีกแล้วไอชีได้หลายตัวนี่หว่า
ปลาเก๋านะครับ
พร้อมใบครับไม่มีปูดำเว้ยแปลกเว้ยน้ำเนี่ย จบนะครับ เพื่อนๆ
ก็กู้หมดแล้วนะครับรอบนะครับ10 ลูกครับสำหรับคลิปนี้
เจ็บ
ก็ได้ปูนะครับ ปูตัวใหญ่นะครับ1 ตัว2 ตัว3 ตัวนะครับ
พร้อมกับปลาพร้อมของ
แล้วก็มี ปลาดุกนะครับ ปลาดุกตัวใหญ่ๆนะครับตัวประมาณโลนึงนะครับ4 ตัวนะครับ มีปลาเกยนะครับ แล้วก็มี ปลาเก๋านะครับ ปลาเก๋าปลาเป็นนะฮะ นี่
เราจะนำไปปล่อยบ่อเพื่อนนะครับ วิ่งไปจะกระชอกตายป่ะจานไปถึงบ่ โทรศัพท์มาบ่
ก็พอได้นะครับสำหรับคลิปกู้รอบกับไต๋เสริฐนะครับวันนี้นะครับ
จานโทรศัพท์มาบ่
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
รู้ตื่นยัง
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรขังให้มันเลยว่ะ ลากไปจะตายว่ะ